คุณชาย ตื่นได้แล้วขอรับ คุณชาย ได้เวลาไปสำนักศึกษาแล้วขอรับ
ข้าไม่ไป
คุณชาย ไหนท่านโมโหแล้วนะขอรับ
เขาโมโหอะไรกันเล่า
มันอะไรกันแล้วเนี่ย เขามาโดนลากอะไรในตลาด
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย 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 ท่านเป็นพ่อแท้ๆของข้าหรือเปล่าเนี่ย เออข้ายอมแล้วข้ายอมไปแล้วยังไม่พอใจหรือไง เออเออ
เสี่ยวเสียนเสียนคุณชาย
เออ
เสี่ยวเสียนเสียน
เออ เออช่วยแกะให้ข้าหน่อย
เฮ้ย เจ้านี่เก่งจริงเลยนะวิธีการปรากฏตัวของเจ้าช่างโดดเด่นยิ่งนัก
โอ้ยรีบช่วยข้าแกะเชือกแล้ว